เรียนท่านนายกเทศมนตรีเมืองจอมพล ท่านชาญชัย ใช่รุ่งเรือง ท่านรองนายก ท่านเลขา ท่านที่ปรึกษา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านวิทยากรทุกท่านครับ กระผมนายวิรัตน์ พึ่งโพธิ์ทองครับ ปลัดเทศบาลเมืองจอมพล ในนามของผู้จัดโครงการอบรมแกนนำสุขภาพ ของเทศบาลเมืองจอมพล ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกชาญชัย ใช่รุ่งเรือง นายกเทศมนตรีเมืองจอมพล ที่ได้เกียรติที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมในวันนี้ โครงการอบรมแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองจอมพล เป็นโครงการซึ่งกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้จัดขึ้น ซึ่งการจัดโครงการอบรมแกนนำสุขภาพในครั้งนี้ คณะทำงานได้ตั้งความมุ่งหมายไว้สามประการด้วยกัน หนึ่ง เพื่อให้แกนนำสุขภาพมีความรู้และทักษะในการสื่อสาร เรื่องการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชน สอง เพื่อให้แกนนำสุขภาพมีความรู้ความเข้าใจ ในนโยบายทางด้านการสาธารณสุขของภาครัฐ สาม เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขของเทศบาลเมืองจอมพล โครงการนี้จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ประกอบด้วย แกนนำสุขภาพ เทศบาลเมืองจอมพล จำนวน หกสิบ คน รูปแบบในการดำเนินโครงการประกอบด้วยกิจกรรม การบรรยาย การฝึกปฏิบัติ ในการดำเนินการ หก ประเด็น คือ สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐาน สอง เรื่องสุขภาพจิต การจัดการความเครียด การป้องกันการฆ่าตัวตาย สาม เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การทำ ซี พี อาร์ การใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ สี่ เรื่องโภชนาการและการออกกำลังกายสำหรับกลุ่มวัยทำงาน และกลุ่มผู้สูงอายุ ห้า เรื่องทันตสุขภาพ การดูแลสุขภาพช่องปาก หก เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี จากผลการดำเนินงานตลอดระยะเวลา สาม เดือน หก ครั้งที่ผ่านมา คณะทำงานได้ประเมินการดำเนินโครงการในเบื้องต้น พบว่า บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ได้วางไว้ทุกประการ และในการดำเนินการฝึกอบรมในครั้งนี้ มีแกนนำสุขภาพที่สามารถผ่านเกณฑ์การอบรมแกนนำสุขภาพ และสมควรได้รับใบประกาศ จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด ท่าน ในโอกาสนี้จึงให้ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองจอมพล ได้มอบใบประกาศนียบัตรแก่การแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองจอมพล และกล่าวให้โอวาทตลอดจนกล่าวปิดโครงการ การอบรมแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองจอมพล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในลำดับถัดไป ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีครับ
ครับผมก็ กราบเรียนท่านท่านรองนายกทั้งสามท่านนะครับแล้วก็ ท่านเลขาที่ปรึกษาตลอดจนสมาชิกแล้วก็ท่านปลัด นะครับแล้วก็คณะวิทยากรจากสาธารณสุขนะฮะ ครับผมท่าน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ของเทศบาลทุกท่าน นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้เข้ารับการอบรมแกนนำสุขภาพ นะครับตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมา หกครั้ง นะฮะ ประมาณสามเดือนได้มั้งนะฮะก็ มีหนักบ้างอ่อนบ้างหวานบ้างเปรี้ยวบ้างผสมผสานกันไป นะครับแต่อันดับแรกเลยก็ต้องขอชื่นชม นะครับสำหรับผู้ที่รับประกาศในวันนี้ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดท่านเนี่ย ว่าท่านมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีอุดมการณ์มีจิตสาธารณะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะ คนที่จะเข้ามารับการอบรมแกนนำสุขภาพเนี่ยคืออันดับแรกเลยเนี่ย เรื่องจิตใจจิตวิญญาณเนี่ยต้องมาก่อน นะเพราะภารกิจที่ท่านจะทำในต่อเนี่ยมันมันจะเป็นภารกิจคล้ายๆกับอสม แต่มันจะเจาะลึกลงไปโดยที่เราทางเทศบาลเนี่ยเรามีงบในเรื่องของระบบการดูแลสุขภาพลงไปไม่ว่าจะเป็นงบสปสชก็ดีนะครับหรืองบของด้านสาธารณสุขก็ดีนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำงานให้มันเกิดประโยชน์กับชุมชนนะฮะไม่ใช่เราบอกว่าเรารู้แล้วเราเป็นแล้ว ตรงนู้นเราก็เคยฝึกแล้วตรงนี้เราก็เคยทำแล้วแต่อย่าลืมว่ามันมีเทคนิคหรือเทคโนโลยีใหม่ๆหรือรูปแบบใหม่ๆหรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บใหม่ๆเข้ามาในในณปัจจุบันเนี่ย เยอะแยะเลย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีการอัปเดตและโดยเฉพาะในการอัปเดตครั้งนี้นะก็จะเป็นการอัปเดตที่มีการบูรณาการร่วมกันโดยทางทีมสาธารณสุขนะของทางเทศบาลก็ได้ประสานไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานต่างๆองค์กรภาคีต่างๆที่อยู่ภายในจังหวัดของเราเนี่ย ใช่ไหมครับให้เข้ามาอบรมให้ความรู้กับเราให้ตรงตามหลักสูตรตรงตามเกณฑ์ของชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เนี่ยนอกจากจะเรื่องจิตอาสาแล้วเนี่ยอันดับแรกอันดับต่อมาก็คือเราได้ความรู้ ใช่ไหมฮะทุกคนก็จะได้ความรู้ได้เทคนิคใหม่ๆใช่ไหมเราฟังเขาไปเรื่อยๆอาจจะมีมุมอีกมุมหนึ่งที่เราคาดคิดไม่ถึง ใช่ไหมมันก็จะดีเราก็สามารถที่จะนำเทคนิคต่างๆเนี่ย ลงมาสู่ชุมชนเราได้เพราะแกนนำสุขภาพที่ลงเราเราจะต้องลงไปทำงานชุมชนเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราเราเก่งคนเดียวไม่ได้อะมา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ประการสำคัญเลยว่า พวกท่านที่ฝึกลงวันนี้มันจะเป็นองค์ความรู้ที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต ใช่ไหมครับ วันหนึ่งอาจจะได้เอาออกมาทำก็ได้ถ้าเกิดมันเกิดมีโรคระบาดอย่างนั้นแต่ก็ภาวนาอย่าให้มันมีแล้วกัน นะฮะแต่ใครก็คาดคิดไม่ได้ ถ้าจะอยู่มันมีโรคระบาดอย่างนั้นมาทำไงเทคนิคใหม่ๆว่าเทคนิคใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันมันมันคืออะไร ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เราครบถ้วนเลยทุกชั่วโมงทุกพารากราฟ หกวัน ที่เราฝึกในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต่อที่สี่เนี้ย ท่านจะได้องค์ความรู้อันเนี้ยติดตัวไปตลอดชีวิต และที่สำคัญที่สุดท่านจะได้ความรู้ตัวเนี้ยไว้ช่วยเหลือตัวเอง ครอบครัว คนใกล้ตัว ชุมชน เพื่อนร่วมชุมชนเห็นไหม อันนี้เดี๋ยวเราเราจะเราหลังจากวันนี้เสร็จเนี่ยผมจะมีการเชิญพวกท่านประชุมอาจจะเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อจะ สอนให้ท่านเขียนโครงการเป็น อ่าต่อไปจะเป็นเรื่องของการเขียนโครงการและประกอบของโครงการมันมีอะไรบ้างที่จะสามารถของงบสปสชลงสู่ชุมชนได้ท่านก็จะไปจัดการของท่านเองในชุมชน ในประชากรหมื่นกว่าคน ที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์แล้วก็ผลักดัน ดูแลเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลของเราเห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่าต่อสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอานิสงส์อันแรงกล้าซึ่ง ถ้าเราทำสำเร็จได้ นะครับมันจะมีอานิสงส์แล้วมันจะเป็นต้นแบบ ให้กับอบตอื่นทั่วประเทศ นำแบบดีๆอย่างเงี้ยไปใช้ในชุมชนเขา ก็สุดท้ายนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับการอบรมแกนนำสุขภาพ ทุกท่าน ในตลอดระยะเวลาประมาณสามเดือนกว่า อบรมหกครั้ง มีทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็ม ครบสูตร อันนี้คือเจตนาของผมเลยล่ะ มันเป็นการละลายพฤติกรรมอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นการที่เราได้เห็นกับเพื่อนร่วมทีมในการทำงานว่าใครมีความถนัดอะไรใครไม่มีความถนัดอะไรท่านก็จะได้รู้ เวลาทำงานเนี่ยเราก็จะมองออกแล้วว่าใครชอบแบบไหนอะไรถนัดอะไรยังไงแต่ก็อยู่ภายใต้ของการทำงานบนพื้นฐานของหลักสูตรที่มีการ อบรมมานะฮะ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นแรกก็สุดท้ายนี้ก็ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน โดยเฉพาะ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบารมีพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็เสด็จเตี่ยรห้า ที่ประดิษฐานที่ว่าการอำเภอจอมบึงเนี่ยจงดลบันดาลให้ผู้รับการอบรมแกนนำสุขภาพนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมขอปิดโครงการ ฝึกอบรมแกนนำสุขภาพของเทศบาลเมืองจอมพลขอบคุณมากครับ